ดูวิธีการปัดสีไก่
คุณว่าเราใช้สียี่ห้ออะไรในการปัดสีขาว กอไก่สีเอทีเอ็ม
อันนี้ก็เป็นตัวไก่นะ
ขอไข่สีเหลืองเซฟโก้
ไก่ แนวการ์ตูนนะครับ
ตอบใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม
ของทางร้านเรานะครับ ขายก็ ไม่อาจจะไม่ดีเท่าเป็ดนะครับ เป็ดขายดีกว่านะครับแต่ก็ก็ดีแหละนะครับ ขายได้คือกัน อันนี้จะขายเป็นชุดนะครับ ชุดละ สองร้อยสามร้อยห้าสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะประมาณนี้นะ ราคาก็เรทนี้ต่อชุดนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะกด ทักแชท ได้เลย หรือคอมเมนต์ก็ได้ครับ แล้วผมจะติดเลข พร้อมเพย์นะครับ ใครจะสั่งซื้อก็โอนเงินมานะครับ แล้วก็แจ้งที่อยู่มาทางคอมเมนต์นะครับ ว่าใครจะสั่ง งานดิบพวกงานพวกนี้นะครับ ที่เราทำอยู่นะครับ สั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ส่งให้นะครับ แต่ต้องมันต้องมีค่าส่งนะครับ เพราะว่าของมันก็เชิงมีน้ำหนักหน่อยนึงนะ ใครอยากได้งานจัดสวนเอาไปจัดบ้านจัด พวกรีสอร์ทอะไรต่างๆ ก็ ติดตามได้นะครับ เพราะว่าเราทำแบบ มีช่องของเราเองนะครับ แล้วก็หน้าร้านออนไลน์ของเราเองนะ ติดตามช่องนี้ได้เลย โอเคครับ